ชึง ติดชึงอย่ามาดึงหำข่อย ข่อยบ่แม่นเด็กน้อยละข่อยจักกะเดียม ของข่อย ของข่อย ของข่อยมันบ่แม่นขี้เกียมละข่อยจักกะเดียมละอย่ามาดึงหำข่อย เสื้อขาดละจังปองแจงแปง หอยต้องแต่งละอยู่ในกางเกง ของข่อยมันบ่แม่นของไผ ของข่อยละมันบ่แม่นของไผ จะเล็กจะใหญ่ละมันก็ของข่อยเอง ของข่อยละมันบ่แม่นของไผ
เฮ้ย
ของข่อยละมันบ่แม่นของใคร ถ้าหากสนใจมองไปในกางเกง
ไม่ ไม่ มีอะไร มีอยู่ในใจอยู่แล้วแหละ
ลงเรือน้อยลอยลม พอถึงเมืองพลก็ขายหอย มีทั้งหอยเล็กและหอยน้อย มีทั้งหอยใหญ่และหอยย่อย มีทั้งหอยน้อยตัวเล็กนิดเดียว หอยตัวโตฉันเอาไว้โชว์กลางลำ แต่หอยดำๆ ทิ้งน้ำไปเลยเชียว หอยบิดหอยเบี้ยวขายกิโลละบาทเดียว เอ้า ลงเลย ซื้อบาทเดียวขายแทนกิโล
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราต้องจูนก่อน เราต้องจูนก่อน เราต้องบีบงานกันก่อนนิดนึง บีบงานกันก่อนนะฮะ โอ้โห วันนี้สวัสดีรุ่นพี่ทุกท่านนะครับผม สวัสดีพี่นุกนะฮะ สวัสดีพี่โจ สวัสดีพี่แก๊ป สวัสดีพี่ปายนะครับผม เดี๋ยวให้ทุกคนนะครับผม ละลายพฤติกรรมกันก่อนนิดนึง ละลายพฤติกรรมกันก่อนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนิสิตใหม่ทุกท่านนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นน้องๆ ปี 1 ทั้งปี 1 จริงๆ แล้วก็ซิ่วมา
น้องๆ น้องๆ กศน.
กศน. โอ้ สวัสดีน้องๆ น้องๆ กศน. ด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะครับผม เข้าสู่กับงานมีตติ้ง งานมีตติ้งอย่างวะ <laughs> อ๋อ หำหวานซิ่งนะครับผม หำหวานซิ่งมีตติ้งล่องแพ นี่ครับผม เป็นงานมีตติ้งที่เลื่อนแล้วเลื่อนอีก เลื่อน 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 และก็เลื่อนนะครับผม ในที่สุดเราก็มาเจอกันนะครับ นี่ โอ้โห อันนี้อะไรนี่ เลื่อนเหรอ ได้ครับ ได้ครับ ประมาณนี้ฮะ ครับผม โอเคครับ
รอสักครู่ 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 รอสักครู่นะครับ ตอนนี้ โอเค โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง รับแป้งจากปายครับ โอเค อ่ะ พร้อมครับ โอเค โอเค พร้อมนะครับ FC ทางบ้านครับ ไป ตอนนี้ทางบ้านรับไป รับไปนะครับ รับไป เรียบร้อย โอเค ตอนนี้น้องปายเรียบร้อยนะครับ มองไม่เห็นอะไรเลย อ่ะ รับชมกิจกรรมต่อนะครับ
น้องปาย น้องปาย น้องปายจ๋า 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 อ่ะ ทุกคนฟังนะ
พี่ปาย
พี่ปาย ฟังนะ ฟังนะ เออ พี่ปายสิ
วันนี้พี่
ปาย
วันนี้น้องๆ เป็นพี่
พี่ชื่ออะไร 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 ชอบอะไรอวัยวะ
พี่ชื่อปาย พี่ชื่อปาย พี่ชอบนิ้วเป็นอวัยวะ
อ้าย เอาใหม่ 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 ไม่เคลียร์ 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 พี่ชื่ออะไร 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 ชอบอะไรอวัยวะ
พี่ชื่อปาย พี่ชื่อปาย พี่ชอบนิ้วเป็นอวัยวะ
พี่ชื่ออะไร พี่ชอบอะไร พี่ชื่ออะไร ชอบอะไรอวัยวะ
ชื่อนุก พี่ชื่อนุก ชอบเสยอวัยวะ
เดี๋ยว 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 เสยเลยเหรอ เขา น้องนุก เขาสระอุ เขาสระอุ เขาสระอุ
FC ทางบ้าน รับแป้งจากนุกนะครับ โอเค พี่กบ เข้าเลยครับ
พี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร ชอบอะไรอวัยวะ
พี่ชื่อนุก เฮ้ย พี่ชื่อนุก เฮ้ย พี่ชื่อ คิดก่อน พี่ชื่อนุก พี่ชื่อนุก ชอบสุยอวัยวะ
โอเค ทางบ้านครับ
บ่สุยกับเสยอ่ะ
รับแป้งจาก
พี่ชื่ออะไร
ให้นะครับ
พี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร ชอบอะไรอวัยวะ
โอเค ทุกคนนะครับ
พี่ชื่อแก๊ป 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 ชอบแก๊ปอวัยวะ
เดี๋ยว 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 พิสูจน์กัน พิสูจน์กัน แท็บ พี่ชื่อ